เรื่องที่คุณควบคุมได้ไหม แต่เมื่อ CEO ค้นพบความลับที่ลูกชายของเขาปิดบังมาเป็นปี มันกลับทำให้ทุกสิ่งที่เขารู้จักพังทลาย และสิ่งที่เขาค้นพบเกี่ยวกับผู้หญิงแปลกหน้าคนนั้น จะทำให้คุณต้องตกใจ อย่าพลาดการเปิดเผยความจริงที่ไม่เคยมีใครรู้มาก่อนในชีวิตของเขา คลิกดูตอนนี้แล้วคุณจะไม่อยากเชื่อสิ่งที่เกิดขึ้น CEO เห็นลูกชายกอดผู้หญิงแปลกหน้ากลางงานแต่ง เขาตกใจจนตัวชา มองไปที่กลุ่มแขกที่ยิ้มแย้มท่ามกลางแสงไฟที่สว่างไสว แต่ภาพนั้นกลับทำให้เขารู้สึกเหมือนโลกหยุดหมุน ลูกชายของเขากอดผู้หญิงคนหนึ่งกลางห้องโถง ผู้หญิงที่เขาไม่เคยเห็นมาก่อน ร่างบางของเธอถูกแสงจากไฟเพดานสะท้อน ชุดแต่งงานที่เธอสวมใส่ดูไม่เข้ากับบรรยากาศ เหมือนเธอเป็นคนที่หลุดมาจากโลกอื่น เสื้อผ้าของเธอสะท้อนแสงอย่างแปลกตา ไม่เหมือนกับคนในงานที่แต่งตัวหรูหรา ลูกชายของเขามองผู้หญิงคนนั้นด้วยแววตาอ่อนโยน สิ่งนี้ทำให้หัวใจของ CEO สั่นไหว ท่ามกลางเสียงเพลงและเสียงหัวเราะ เขาเดินเข้าไปใกล้ด้วยใจที่เต็มไปด้วยคำถาม ทำไมลูกชายถึงอยู่กับผู้หญิงคนนี้ เขาพยายามสะกดอารมณ์ไม่ให้แสดงออกมา แต่ในใจกลับรู้สึกกระวนกระวาย เขาเห็นสีหน้าไม่สบายของลูกชายที่เหมือนจะมีอะไรซ่อนอยู่ เมื่อพยายามเข้าไปถามลูกชายกลับยิ้มบางๆ และบอกให้เขาไม่ต้องห่วง แต่นั่นกลับยิ่งทำให้ CEO สงสัยมากขึ้น เขารู้สึกเหมือนมีอะไรที่เขายังไม่รู้ เขาสั่งให้ผู้ช่วยเริ่มการสืบสวนทันที ความสงสัยที่ก่อตัวขึ้นในใจเริ่มผลักดันเขาไปข้างหน้า ข้อมูลเริ่มไหลเข้ามา และสิ่งที่เขาค้นพบทำให้เขาช็อก ผู้หญิงคนนั้นไม่ใช่แค่ผู้หญิงธรรมดา เธอคือผู้หญิงที่มีชื่อเสียงในวงการธุรกิจใหญ่ แต่ไม่เคยมีใครรู้ว่าเธอเกี่ยวข้องกับครอบครัวของเขา ข้อมูลที่ได้รับมาบอกว่าเธอเคยทำงานในบริษัทของเขา แต่จู่ๆก็หายตัวไปอย่างลึกลับหลายปีที่ผ่านมา เรื่องราวของเธอเคยถูกพูดถึงในวงการ ว่าเป็นผู้หญิงที่มีความสามารถสูง แต่การหายตัวไปของเธอกลับไม่เคยได้รับคำตอบ ตอนนี้เธอกลับมาในงานแต่งของลูกชายเขา ไม่เพียงแค่ในฐานะผู้หญิงที่มีความลับ แต่ยังเป็นผู้หญิงที่ทิ้งคำถามไว้ในใจของทุกคน CEO รู้สึกเหมือนกับว่าทุกอย่างที่เขารู้เกี่ยวกับชีวิตของลูกชายกำลังพังทลายลงไป เขายืนอยู่ในห้องโถงที่เต็มไปด้วยแขก แต่มันกลับรู้สึกเหมือนเขากำลังอยู่คนเดียว ทุกอย่างรอบตัวเขาหายไป เหมือนว่าเขากำลังมองโลกผ่านกระจกที่แตก การตัดสินใจที่เขาต้องทำในตอนนี้ จะเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตของเขา และเขารู้ดีว่าเมื่อรู้ความจริงทั้งหมด มันจะไม่มีทางเหมือนเดิมอีกต่อไปใจของ CEO เต้นเร็วขึ้น เขาพยายามประคองตัวเองไม่ให้ตกใจจนเกินไป แต่ความรู้สึกเหมือนฝุ่นละอองที่ตีกลับเข้ามาในปอด ทำให้เขาหายใจไม่ออก การที่ผู้หญิงคนนั้นกลับมา ทำให้เขาคิดถึงอดีตที่เคยมีมุมมองที่แตกต่างออกไป เขาไม่เคยรู้ว่าเธอจะกลับมามีบทบาทสำคัญในชีวิตของลูกชาย และยิ่งไม่เคยคิดเลยว่าจะมาในงานที่เต็มไปด้วยความสุขของครอบครัว ท่ามกลางเสียงหัวเราะและเสียงดนตรี กลับมีบางสิ่งที่ขัดแย้งกันอยู่ในใจของเขา ความสงสัยที่ยังคงอยู่ไม่หาย เขาเดินเข้าไปใกล้ลูกชาย ท่ามกลางเสียงที่เบาลงทุกที แต่ยังคงมีความรู้สึกเหมือนว่าเวลาได้หยุดไปแล้ว เขาพยายามพูดด้วยน้ำเสียงที่ปกติ เธอคือใคร ลูกชายตอบกลับด้วยเสียงเบาๆ เธอเป็นคนที่สำคัญในชีวิตของผม คำตอบนั้นยิ่งทำให้เขารู้สึกเหมือนว่าทุกอย่างไม่สามารถอธิบายได้ ในขณะที่ดวงตาของลูกชายกลับไม่ยอมสบตากับเขา แววตาของเขาเหมือนมีบางอย่างที่กำลังจะหลุดออกมา แต่ไม่กล้าที่จะพูด แล้วในที่สุดลูกชายก็พูดออกมาด้วยเสียงที่สั่นเครือ เธอคือแม่ของผม คำพูดนั้นเหมือนฟ้าผ่าลงกลางหัวใจของ CEO เขาถอยหลังอย่างรวดเร็ว ทั้งโลกของเขาหมุนวนรอบตัว ทุกสิ่งรอบตัวเขาดูเหมือนจะหายไป เสียงเพลงในงานแต่งเริ่มเลือนราง และการหายใจของเขากลับกลายเป็นหนักอึ้ง ลูกชายของเขาคือ ลูกชายของเขากำลังบอกว่าผู้หญิงที่เขาไม่เคยเห็นมาก่อน เป็นแม่ของเขา การสั่นสะเทือนในใจของ CEO ไม่สามารถยับยั้งได้ เขารู้สึกเหมือนจะหมดสติ ขณะที่ภาพในสมองของเขาวิ่งผ่าน ย้อนกลับไปในอดีตที่เขาคิดว่าเขารู้จักทุกสิ่งทุกอย่าง แต่ตอนนี้เขารู้สึกว่าเขาไม่รู้จักอะไรเลย ลูกชายคนเดียวของเขา ที่เขาเลี้ยงดูและรักเหมือนชีวิต กลับมีความลับที่เขาไม่เคยรู้มาก่อน เขาพยายามปรับสติและมองไปที่ผู้หญิงคนนั้น เธอคนนี้ที่เคยหายตัวไปจากชีวิตเขาหลายปี และกลับมาพร้อมกับการเปิดเผยครั้งใหญ่ เหมือนกับทุกอย่างที่เขาคิดว่าเข้าใจ กลับกลายเป็นภาพลวงตาที่ถูกทำลาย ไม่เพียงแค่ในงานแต่งงานที่ควรจะเต็มไปด้วยความสุข แต่ตอนนี้มันกลับเต็มไปด้วยความสงสัยและความเจ็บปวด คำถามอีกคำถามจึงผุดขึ้นมาในใจ CEO ทำไมเธอถึงกลับมาในวันนี้ และทำไมลูกชายถึงไม่เคยพูดถึงเธอมาก่อน เขารู้ว่าเขาต้องหาคำตอบให้ได้ แต่การที่เขายืนอยู่ที่นี่ตอนนี้ มันกลับยิ่งทำให้เขาตกอยู่ในภาวะสงสัยที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้น ความเงียบที่ตกลงมาในห้องโถงทำให้ทุกคนเริ่มรู้สึกถึงความตึงเครียด แม้เสียงเพลงยังคงดังอยู่เบาๆ แต่บรรยากาศที่เคยเต็มไปด้วยความสุขตอนนี้กลับเต็มไปด้วยคำถามที่ยังไม่มีคำตอบ CEO พยายามสูดหายใจลึกๆ เพื่อเรียกสติกลับมา แต่ก็ยิ่งรู้สึกเหมือนโดนหินก้อนใหญ่ทับหัวใจ เขามองไปที่ลูกชายที่ยืนข้างๆ และพบว่าท่าทางของลูกชายเริ่มดูเหมือนคนที่หลุดพ้นจากอะไรบางอย่าง เขาพยายามมองหาคำตอบในดวงตาของลูกชาย แต่กลับพบว่าแววตาของลูกชายเต็มไปด้วยความสับสนและความเจ็บปวด เหมือนเขาเองก็ไม่พร้อมที่จะรับความจริงนี้ ลูกชายมองไปที่ผู้หญิงคนนั้นและพยักหน้าช้าๆ แล้วหันมาที่พ่อ พ่อครับ ผมไม่อยากให้ทุกคนรู้เรื่องนี้ คำพูดนั้นเหมือนกับเข็มที่แทงเข้าไปในใจของ CEO ทำให้เขารู้สึกเหมือนเขากำลังยืนอยู่ในความมืด ไม่รู้ว่าอะไรคือความจริง หรืออะไรที่เป็นการหลอกลวง ทุกอย่างเริ่มเลือนลางและค่อยๆพังทลายลง ไม่ว่าเขาจะพยายามแค่ไหน คำถามที่เขาถามตนเองก็ยังคงอยู่ ทำไมเขาถึงไม่เคยรู้ถึงความลับนี้ ทำไมลูกชายถึงต้องปกปิดมัน และที่สำคัญที่สุด ทำไมผู้หญิงคนนี้ถึงกลับมาในชีวิตเขาอีกครั้ง หลังจากหลายปีที่เธอหายไปอย่างไร้ร่องรอย เขารู้ว่าเขาต้องหาคำตอบให้ได้ ไม่เพียงแค่เพื่อเขาเอง แต่เพื่อทุกคนที่เกี่ยวข้อง เพื่อจะไม่ให้ความลับนี้ค่อยๆกลายเป็นการทำลายทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาเคยสร้างมา CEO รู้สึกเหมือนเวลาหยุดชะงักทุกครั้งที่เขามองไปที่ลูกชาย ความรู้สึกของเขากำลังแปรเปลี่ยนจากความตกใจเป็นความโกรธ ทำไมลูกชายถึงไม่เคยบอกเขาเรื่องนี้ ทำไมเขาถึงต้องเจอเรื่องนี้ในวันสำคัญที่สุดของครอบครัว ทุกอย่างที่เขาวางแผนไว้กำลังพังทลายอย่างไม่ทันตั้งตัว เขามองไปที่ผู้หญิงคนนั้นอีกครั้ง เธอยืนอยู่ในชุดแต่งงานที่ดูเรียบหรู แต่ภายใต้รูปลักษณ์นั้นกลับมีความลับที่น่ากลัวซ่อนอยู่ และในขณะเดียวกันเธอกลับยิ้มอย่างมั่นใจ เหมือนรู้ว่าเธอกำลังควบคุมสถานการณ์ทั้งหมด การที่เธอกลับมาทำให้ CEO เริ่มสงสัย เธอมาเพื่ออะไร จะเป็นการกลับมาของรักที่หายไป หรือการกลับมาเพื่อแก้แค้นบางสิ่งบางอย่าง คำถามเหล่านั้นยังคงหมุนวนในหัว แต่เขากลับไม่สามารถหาคำตอบได้ในตอนนี้ ท่ามกลางบรรยากาศที่เต็มไปด้วยความไม่เข้าใจ ทุกคนในงานต่างก็เริ่มมองมาที่เขาและลูกชาย แต่กลับไม่มีใครพูดอะไร เพราะทุกคนต่างรู้ว่านี่ไม่ใช่เรื่องปกติ CEO หันมามองหน้าลูกชาย เธอคือแม่ของคุณแล้วเราจะทำอย่างไรต่อไป คำถามนั้นเหมือนลูกไฟที่ไหม้ในใจของลูกชาย เขาสูดหายใจลึกๆและมองไปที่พ่อ พ่อผมไม่ได้อยากให้มันเป็นแบบนี้ ลูกชายพูดด้วยน้ำเสียงแผ่วเบา แต่ผมไม่สามารถปฏิเสธความจริงได้อีกต่อไป CEO รู้สึกเหมือนกำลังยืนอยู่ในความมืด และสิ่งที่เขาต้องทำในตอนนี้คือการหาทางออกจากความยุ่งเหยิงนี้ แต่สิ่งที่เขารู้ก็คือว่าเขาจะไม่มีวันมองโลกเหมือนเดิมอีกต่อไป ทุกอย่างที่เขาคิดว่าเข้าใจ กลับกลายเป็นการทดสอบความมั่นคงในชีวิตของเขา และเขาต้องตัดสินใจว่าจะจัดการกับความจริงที่เปิดเผยออกมาอย่างไร ไม่เพียงแค่เพื่อครอบครัวของเขา แต่เพื่ออนาคตที่เขาจะต้องสร้างขึ้นใหม่จากซากความลับที่ถูกเปิดเผย CEO รู้สึกเหมือนถูกทดสอบในทุกขั้นตอนของชีวิต ท่ามกลางความเจ็บปวดและความสูญเสียที่กำลังเกิดขึ้น เขาพยายามควบคุมตัวเองไม่ให้หลุดจากการยับยั้ง แต่ในใจกลับเต็มไปด้วยคำถามที่ไม่มีคำตอบ ลูกชายของเขาที่เคยเป็นเด็กที่เขาเลี้ยงดูมาตลอด ตอนนี้กำลังยืนอยู่ตรงหน้ากับความจริงที่ไม่อาจหลีกเลี่ยง เขาเงียบไปสักพักก่อนที่จะหันไปมองที่ผู้หญิงคนนั้นอีกครั้ง แม้จะยังไม่รู้ทุกอย่าง แต่สิ่งหนึ่งที่เขารู้ก็คือ เธอคือคำตอบของคำถามหลายๆ อย่างในชีวิตเขา ผมอยากรู้ทั้งหมด ทุกอย่าง เขาพูดเสียงเข้ม ลูกชายของเขามองเขาเงียบๆแต่มีแววตาที่อ่อนแอ ผมรู้ว่ามันยากสำหรับพ่อที่จะยอมรับแต่นี่คือความจริง พวกเขาทั้งสองยืนอยู่ท่ามกลางความเงียบ ซึ่งเต็มไปด้วยคำถามและความตึงเครียด แล้วผู้หญิงคนนั้นก็เริ่มเดินเข้ามาหา CEO ด้วยท่าทางที่มั่นใจ เธอไม่กลัวหรือหวาดกลัวเลยแม้แต่น้อย เธอยิ้มให้เขาด้วยสายตาที่เหมือนกำลังทดสอบอะไรบางอย่าง สวัสดีค่ะ คุณ CEO เสียงของเธอแหบแห้งแต่แฝงไปด้วยความมั่นใจ เรามีเรื่องต้องพูดคุยกันมากมาย คำพูดนั้นเหมือนจะทำให้ทุกอย่างชัดเจนขึ้น แต่มันกลับทำให้ความสงสัยในใจ CEO ยิ่งทวีคูณ เขารู้ว่าถึงเวลาที่เขาจะต้องเผชิญหน้ากับความจริงที่อาจจะเปลี่ยนแปลงทุกอย่าง และเมื่อความจริงถูกเปิดเผยออกมา มันจะไม่มีทางย้อนกลับได้อีก เขากำลังยืนอยู่ที่ทางแยกที่สำคัญที่สุดในชีวิต และเขาต้องเลือกเส้นทางที่เขาจะเดินต่อไป CEO รู้สึกเหมือนโลกกำลังหมุนรอบตัวเขาในจังหวะที่ไม่มั่นคง คำพูดของผู้หญิงคนนั้นทำให้ทุกสิ่งที่เขารู้สึกเคยมั่นคงพังทลาย เขามองหน้าลูกชายอีกครั้ง และพบว่าในดวงตาของลูกชายมีความเจ็บปวดที่ไม่สามารถซ่อนเร้นได้ เหมือนเขากำลังพยายามทำให้ทุกอย่างมันดูปกติ แต่ในที่สุดก็ต้องยอมรับความจริงที่ยิ่งใหญ่และหนักหน่วงนี้ ผู้หญิงคนนั้นยืนอยู่ข้างเขา จ้องมาที่ CEO อย่างตรงไปตรงมา เหมือนเธอกำลังรอให้เขาตัดสินใจ คุณจำผมได้ไหม เธอถามเบาๆ เสียงของเธอแผ่วแต่หนักแน่น CEO รู้สึกเหมือนหัวใจหยุดเต้นไปชั่วขณะ เขาพยายามมองให้ชัดเจน แต่ความทรงจำที่เขามีเกี่ยวกับเธอกลับหายไป มันเหมือนกับการทบทวนประวัติศาสตร์ที่เขาคิดว่าเขาเข้าใจ แต่มันกลับมีบางอย่างที่เขาลืมไป บางอย่างที่เขาไม่เคยคิดถึงมาก่อน เขาพยายามประคองสติ แต่ในขณะเดียวกันก็รู้สึกเหมือนความจริงทั้งหมดเริ่มทะลุทะลวงเข้ามา คุณคือใครกันแน่ CEO ถามด้วยน้ำเสียงที่เต็มไปด้วยความเครียด ผู้หญิงคนนั้นยิ้มเล็กน้อย ผมคือคนที่คุณเคยรู้จักดี ก่อนที่จะหายไปจากชีวิตคุณ คำพูดนั้นทำให้ CEO รู้สึกเหมือนเขาถูกตีด้วยความจริงที่เขาหลบหลีกมาตลอด ในขณะที่เขาพยายามจะเข้าใจความหมายที่เธอพูด สิ่งหนึ่งที่เขารู้ก็คือ เขากำลังอยู่ในสถานการณ์ที่ไม่เคยคาดคิดมาก่อน และไม่ว่าเขาจะทำอย่างไร เขาจะต้องเผชิญหน้ากับความจริงนี้ ไม่เพียงแค่เรื่องของผู้หญิงคนนี้ แต่ยังเกี่ยวข้องกับชีวิตของลูกชายและครอบครัวที่เขาสร้างขึ้น ความเงียบเข้าครอบงำห้องอีกครั้ง ทุกคนในงานเริ่มจับจ้องมาที่พวกเขา แม้เสียงเพลงจะดังขึ้นอีกครั้ง แต่ความตึงเครียดในอากาศกลับทำให้เสียงนั้นดูเหมือนห่างไกล CEO ยังคงจ้องมองผู้หญิงคนนั้น แต่คำพูดของเธอเหมือนกระทบหัวใจเขาอย่างรุนแรง คุณคือใคร เขาถามซ้ำอีกครั้ง เสียงของเขาแหบแห้งและสั่นไหว แต่คำตอบที่ได้รับกลับไม่ทำให้เขาสงบลง ผมคือคนที่เคยรักคุณ และที่สำคัญที่สุดคือ ผมเป็นคนที่คุณเคยทิ้งไป คำพูดเหล่านั้นเหมือนมีดที่ปักเข้ากลางใจของ CEO เขาไม่อยากเชื่อในสิ่งที่ได้ยิน แต่ในใจเขารู้ดีว่าเธอไม่พูดเล่น ทุกคำพูดของเธอล้วนเต็มไปด้วยความหมายที่ซ่อนอยู่ ผู้หญิงคนนี้เธอเคยเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตเขาจริงๆ และสิ่งที่ทำให้เขาช็อกยิ่งกว่าเดิมคือ เขาไม่เคยรู้ว่าเธอคือคนที่เขาเคยรัก เมื่อหลายปีที่แล้ว ทำไมเขาถึงไม่จำเรื่องนี้ได้ มันเหมือนเป็นความฝันหรือความทรงจำที่ถูกฝังลึกไว้ในใจ แต่ตอนนี้มันกลับมาถูกเปิดเผยอีกครั้ง ลูกชายมองไปที่พ่อและเริ่มพูดเบาๆ ผมไม่อยากให้มันเป็นแบบนี้ แต่ผมคิดว่าเวลามาถึงแล้วครับ ความรู้สึกของ CEO ยิ่งซับซ้อนขึ้น เขามองไปที่ลูกชายที่ยืนอยู่ข้างๆ และรู้สึกถึงความเจ็บปวดที่ลูกชายต้องเผชิญมา เขาเองก็ไม่เคยคิดเลยว่าจะมาถึงจุดนี้ ความลับที่ถูกซ่อนไว้ตลอดหลายปี ตอนนี้มันกำลังค่อยๆถูกเปิดเผย และไม่ว่าเขาจะทำอะไร เขาก็รู้ว่าทุกอย่างจะไม่มีทางเหมือนเดิมอีกต่อไป แล้วคำถามสำคัญที่สุดก็ผุดขึ้นมาในใจ เขาจะจัดการกับความจริงนี้อย่างไร และเขาจะทำอย่างไรกับชีวิตที่เคยมั่นคง เมื่อมันกำลังจะพังทลายลงตรงหน้า ความสับสนและความเจ็บปวดเริ่มก่อตัวขึ้นในใจของ CEO ทุกสิ่งที่เขาคิดว่าเขาควบคุมได้ตอนนี้กลับหลุดมือไป เขามองไปที่ลูกชายและผู้หญิงคนนั้น เหมือนชีวิตที่เขาสร้างมาทั้งหมดกำลังถูกทดสอบอย่างหนัก ลูกชายของเขายืนอยู่ตรงนั้นพร้อมที่จะเผชิญหน้ากับความจริง เขารู้ดีว่าไม่สามารถหนีจากความจริงนี้ได้ แต่ CEO กลับรู้สึกเหมือนว่าเขากำลังตกอยู่ในกับดัก ทุกคำพูดที่เขาได้ยินทำให้เขารู้สึกเหมือนจมอยู่ในทะเลลึก ไม่รู้จะหาทางออกไปได้จากที่ไหน คุณคือคนที่เคยรักผมใช่ไหม CEO ถามด้วยเสียงที่สั่น ผู้หญิงคนนั้นเงียบไปสักพักก่อนจะพยักหน้าเบาๆ ใช่ค่ะแต่ไม่ใช่ในแบบที่คุณคิด คำพูดของเธอทำให้ความสงสัยในใจของ CEO เพิ่มขึ้นอีกหลายเท่า แล้วทำไมคุณถึงหายไป เขาถามด้วยความรู้สึกเหมือนถูกกระชากกลับไปยังอดีต เธอถอนหายใจลึกๆและเริ่มพูดช้าๆ มันไม่ใช่เรื่องง่าย แต่ความรักนั้นไม่ได้เป็นสิ่งเดียวที่สำคัญ คำพูดของเธอเต็มไปด้วยความหมายที่ลึกซึ้ง และมันทำให้ CEO เริ่มรู้สึกถึงความลับที่ซ่อนอยู่ในเงามืดของชีวิตเขา เขาไม่เคยรู้มาก่อนว่าเรื่องราวในอดีตจะกลับมาทำให้เขาต้องเผชิญกับความจริงที่เจ็บปวด ถ้าคุณรักผมทำไมคุณถึงจากไป เขาถามด้วยความเจ็บปวด และคำตอบที่ได้รับกลับทำให้เขาต้องหยุดหายใจ เพราะผมต้องการให้คุณมีชีวิตที่ดีขึ้น และมันไม่ใช่ชีวิตที่คุณสามารถมีได้ถ้าผมอยู่ คำพูดเหล่านั้นเหมือนคำตัดสินที่ถูกส่งมาให้เขา ทุกอย่างในโลกของเขากำลังเปลี่ยนแปลง และในขณะเดียวกันเขาก็รู้สึกถึงความสูญเสียที่ไม่อาจย้อนกลับไปได้ ผมไม่รู้ว่าจะทำอย่างไร แต่ผมต้องเลือกเส้นทางที่ถูกต้องสำหรับทุกคน ลูกชายพูดด้วยน้ำเสียงที่เต็มไปด้วยความมุ่งมั่น CEO มองไปที่ลูกชายและรู้ว่าเขากำลังยืนอยู่บนเส้นทางที่เต็มไปด้วยความไม่แน่นอน แต่ถึงแม้จะเต็มไปด้วยความกลัวเขาก็รู้ว่าเขาต้องตัดสินใจในวันนี้ ชีวิตที่เขาเคยรู้จักกำลังจะเปลี่ยนไป และไม่ว่าผลลัพธ์จะเป็นอย่างไรเขาจะต้องเผชิญกับมัน ความเงียบล้อมรอบห้องโถงที่เต็มไปด้วยแขก เสียงเพลงที่เคยครึกครื้นตอนนี้เงียบลงไป ทุกสายตาจับจ้องมาที่ CEO และลูกชาย เหมือนเวลาชะลอตัวลงทุกครั้งที่เขาหายใจ ความจริงที่ถูกเปิดเผยออกมาเริ่มครอบงำความคิดของเขา ทุกคำถามในใจยังคงวงเวียนไม่หาย เขามองไปที่ผู้หญิงคนนั้นอีกครั้ง และรู้สึกถึงความเศร้าและความลึกลับที่เธอนำมาด้วย คุณบอกว่าเพราะคุณรักผมคุณถึงต้องจากไป CEO พูดด้วยน้ำเสียงที่เต็มไปด้วยความงุนงง เธอยิ้มบางๆก่อนจะตอบกลับมาช้าๆ ใช่ค่ะ แต่ก็เพราะผมต้องการให้คุณได้สิ่งที่ดีที่สุด แต่คำตอบนั้นกลับยิ่งทำให้เขาสับสนมากขึ้น ทำไมต้องเป็นคุณ เขาถาม ทำไมไม่ใช่ใครคนอื่น เธอมองเขาด้วยดวงตาที่เต็มไปด้วยความเศร้า เพราะฉันรู้ว่าเธอเป็นคนที่ดีที่สุดสำหรับเขา แต่ไม่ใช่คนที่ดีที่สุดสำหรับฉัน คำพูดของเธอทำให้ทุกอย่างยิ่งทวีความซับซ้อนขึ้น และตอนนี้ CEO ก็เริ่มเห็นภาพเบื้องหลังของความสัมพันธ์ที่เคยเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตเขา แต่คุณจะให้ฉันทำอย่างไรกับทุกสิ่งที่เกิดขึ้นตอนนี้ เขาถาม มันเหมือนกับเขากำลังยืนอยู่กลางเวทีที่ทุกคนมองมาที่เขา และไม่มีทางย้อนกลับไปสู่สิ่งที่เคยเป็นได้ คุณต้องตัดสินใจว่าคุณจะให้อะไรกับชีวิตของลูกชายคุณ ผู้หญิงคนนั้นตอบด้วยน้ำเสียงมั่นคง เพราะความรักที่คุณมีให้เขาจะไม่เหมือนเดิมหลังจากนี้ ทุกคำพูดที่เธอพูดเหมือนกับการท้าทายให้ CEO ต้องตัดสินใจ และเขารู้ดีว่าถ้าเขาตัดสินใจผิดในตอนนี้ เขาจะไม่สามารถแก้ไขสิ่งที่เกิดขึ้นได้ การเลือกทางเดินของเขาตอนนี้ จะเป็นสิ่งที่กำหนดอนาคตของทั้งครอบครัว แต่เขาจะเลือกอย่างไร ทุกสายตายังคงจับจ้องมาที่ CEO ในความเงียบที่ทวีความตึงเครียด แม้เขาจะพยายามสงบสติอารมณ์แต่ในใจกลับมีความสับสนปั่นป่วน คำพูดของผู้หญิงคนนั้นยังดังก้องอยู่ในหัว คุณต้องตัดสินใจว่าคุณจะให้อะไรกับชีวิตของลูกชายคุณ เขารู้ว่าเธอพูดถูก แต่คำถามที่ตามมาคือ เขาควรจะให้สิ่งใดกับชีวิตของลูกชายในตอนนี้ ทุกอย่างที่เขาคิดว่าจะเป็นแผนชีวิตที่สมบูรณ์แบบ กลับถูกท้าทายจากความจริงที่เขาไม่เคยคาดคิดมาก่อน ลูกชายของเขายืนอยู่ข้างๆ ดวงตาของลูกชายเต็มไปด้วยความเจ็บปวดที่ไม่อาจปิดบัง เหมือนเขากำลังยอมรับว่าเส้นทางข้างหน้าจะไม่มีทางราบรื่น แต่การตัดสินใจของ CEO จะกำหนดทุกสิ่งในอนาคต ผมขอโทษครับพ่อ ลูกชายพูดด้วยเสียงที่สั่น ผมรู้ว่ามันยาก แต่ผมไม่สามารถปิดบังมันได้อีกแล้ว CEO รู้สึกเหมือนกำลังโดนกระแทกด้วยความจริง สิ่งที่เขาคิดว่ารู้จักทุกสิ่งทุกคนกลับกลายเป็นเพียงภาพลวงตา เขามองไปที่ลูกชายและรู้สึกถึงความรักที่ยังคงมีอยู่ แม้จะต้องเผชิญกับความจริงที่ยากจะยอมรับ เขาหันไปมองผู้หญิงคนนั้นอีกครั้ง และรู้ว่าเธอไม่ได้มาเพื่อทำลายชีวิตเขา แต่เพื่อเปิดเผยความจริงที่เคยถูกซ่อนไว้ คุณบอกว่าเขาคือสิ่งสำคัญที่สุดในชีวิตคุณ เขาพูดเบาๆ และคุณอยากให้เขามีชีวิตที่ดีที่สุด แล้วผมจะทำอย่างไรกับความจริงนี้ ผู้หญิงคนนั้นไม่ตอบทันที แต่สายตาของเธอเต็มไปด้วยความเข้าใจ เพราะคุณคือพ่อของเขา คุณคือคนที่จะตัดสินใจเส้นทางที่ดีที่สุดให้เขา ทุกคำพูดนั้นราวกับการทดสอบที่ CEO ต้องผ่านไปให้ได้ เขารู้ว่าการตัดสินใจในตอนนี้จะส่งผลกระทบไปยังทั้งชีวิตของลูกชายและตัวเขาเอง แต่การตัดสินใจของเขาจะต้องทำให้ทุกอย่างกลับมาอยู่ในที่ที่มันควรจะเป็น แม้ว่ามันจะยากและเจ็บปวดแค่ไหน CEO ก็รู้ว่าไม่มีทางเลือกอื่น เขาต้องเลือกสิ่งที่ดีที่สุดเพื่ออนาคตของครอบครัว และเพื่อความสงบที่เขาไม่เคยรู้ว่าจะหามันได้จากที่ไหน ความเงียบในห้องโถงทำให้ทุกอย่างยิ่งทวีความตึงเครียด ทุกคำพูดที่ถูกกล่าวออกมาเริ่มสะท้อนกลับในใจของ CEO แต่ความจริงที่เขาต้องเผชิญหน้ากลับหนักหนากว่าที่เขาคิด เขาหันมามองลูกชายอีกครั้ง ใบหน้าของลูกชายเต็มไปด้วยความกังวลและความหวัง เหมือนเขากำลังรอคอยคำตอบที่ชีวิตของเขาจะได้อยู่ในเส้นทางที่ถูกต้อง และแม้จะรู้ว่าเขาต้องตัดสินใจแต่คำตอบที่ดีที่สุดกลับไม่ชัดเจน ในที่สุด CEO ก็พูดออกมาด้วยเสียงที่นิ่งและมั่นคง ผมเข้าใจแล้ว ผมจะทำให้ดีที่สุด คำพูดนั้นเหมือนกับการปลดปล่อยอะไรบางอย่างในใจของเขา ทุกอย่างที่เขาเคยสร้างขึ้นมา กำลังจะเปลี่ยนแปลงไป แต่เขารู้ว่าในตอนนี้เขาต้องทำตามสิ่งที่ดีที่สุดเพื่อครอบครัว ผู้หญิงคนนั้นพยักหน้าช้าๆ ราวกับรับรู้ถึงการตัดสินใจของ CEO ขอบคุณค่ะ เธอพูดด้วยน้ำเสียงที่อ่อนลง ชีวิตของเขาจะดีกว่าเมื่อคุณรับรู้ความจริงนี้ แต่คำพูดของเธอกลับทำให้ CEO รู้สึกถึงความหนักหน่วง มันไม่ใช่แค่การเปิดเผยความจริงแต่ยังเป็นการยอมรับความเปลี่ยนแปลงที่กำลังจะเกิดขึ้น ลูกชายยืนอยู่ข้างๆเขา ดูเหมือนจะมีความโล่งใจบางอย่างในสายตาของเขา เหมือนเขากำลังรู้สึกว่าทุกอย่างที่เขาทำไม่ใช่แค่ความลับอีกต่อไป มันเป็นการเริ่มต้นใหม่ที่เต็มไปด้วยความเข้าใจ พ่อครับ ผมอยากให้เรากลับมาเป็นครอบครัวอีกครั้ง ลูกชายพูดด้วยน้ำเสียงที่เต็มไปด้วยความหวัง CEO เหลือบมองไปที่ลูกชายและรู้สึกถึงความรักที่ไม่เคยหายไป มันเป็นความรักที่ผ่านมาหลายปีแม้จะมีความลับและความเจ็บปวด แต่มันยังคงอยู่ที่นี่ในใจของเขา เขารู้ดีว่าเขาต้องเริ่มต้นใหม่ และทุกการตัดสินใจในตอนนี้จะส่งผลต่อทุกคนในครอบครัว คำถามที่ยังคงค้างคาในใจของ CEO คือ เขาจะสามารถรักษาสมดุลระหว่างความรักและความจริงได้อย่างไร แต่ไม่ว่าเขาจะทำอะไร เขาต้องยอมรับมันทั้งหมด และเลือกเส้นทางที่ดีที่สุดสำหรับทุกคน ไม่เพียงแค่วันนี้ แต่เพื่ออนาคตที่เขาต้องสร้างขึ้นใหม่ หลังจากการพูดคุยที่เต็มไปด้วยความตึงเครียดและความไม่แน่นอน ทุกคนในห้องเริ่มรู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงที่กำลังเกิดขึ้น CEO มองไปที่ลูกชายและผู้หญิงคนนั้น แม้จะยังมีคำถามมากมายในใจแต่เขาก็รู้ว่าเวลานั้นถึงแล้ว ทุกคนต้องเผชิญกับความจริงและก้าวไปข้างหน้า ในที่สุด CEO ยิ้มให้ลูกชาย เราจะผ่านมันไปด้วยกัน เขาพูดด้วยน้ำเสียงที่เต็มไปด้วยความมั่นใจ คำพูดนั้นเหมือนกับการเริ่มต้นใหม่ แม้ว่ามันจะไม่ง่าย แต่เขารู้ว่าครอบครัวของเขาคือสิ่งที่สำคัญที่สุด และทุกการเปลี่ยนแปลงมีจุดเริ่มต้นจากการยอมรับความจริง ผู้หญิงคนนั้นมองทั้งสองคนด้วยแววตาที่อบอุ่น ผมไม่ต้องการให้คุณทั้งสองคนรู้สึกว่ามันยากเกินไป เธอพูด แต่เราจะต้องเดินหน้าและเริ่มต้นชีวิตใหม่ด้วยกัน CEO พยักหน้าอย่างเข้าใจ และรู้ว่าแม้เขาจะเคยรู้สึกว่าทุกสิ่งในชีวิตกำลังพังทลาย แต่ความรักที่เขามีให้ลูกชาย และการยอมรับความจริง จะเป็นเส้นทางที่ทำให้ทุกอย่างเริ่มกลับมาอีกครั้ง ขณะที่งานแต่งที่เคยเต็มไปด้วยความสนุกสนานและความสุข เริ่มกลับคืนสู่ความสงบ ทุกคนในงานเริ่มแยกย้ายไปตามทางของตน แต่ในใจของ CEO กลับเต็มไปด้วยความหวังใหม่ การเดินทางครั้งนี้จะไม่ง่าย แต่เขามั่นใจว่าครอบครัวของเขาจะเดินไปข้างหน้าได้ ไม่ว่าจะเจอกับอุปสรรคใดๆก็ตาม และในที่สุดการตัดสินใจครั้งนั้น กลายเป็นจุดเริ่มต้นของชีวิตใหม่ที่เต็มไปด้วยความเข้าใจ และเมื่อมองไปข้างหน้า CEO ก็รู้ดีว่า ไม่ว่าจะต้องเผชิญกับอะไรในอนาคต เขาจะก้าวไปข้างหน้าอย่างมั่นคง ด้วยความรักที่มั่นคงในครอบครัว และความจริงที่ไม่เคยหายไปจากชีวิตเขาอีกต่อไป